สวัสดีครับ ผม BT2 Movie คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Karinyo Brutal เป็นหนังปี 2024 เมื่อเธอโดนขังไว้บำเรอ โดยไม่รู้เลยว่าเธอคือแม่เสือสาว แอบจัดหนักคนข้างบ้าน แล้วเรื่องราวที่ทุกคนไม่ควรพลาดจะเป็นเช่นไร ก่อนจะไปรับชมสปอยให้กำลังใจเราง่ายๆเพียงแค่กดไลค์กดติดตาม ถ้าทุกคนพร้อมแล้วมารับชมรับฟังผมสปอยได้เลยครับ
บริการหา Netflix Premium ของแท้ราคาถูก เริ่มต้นเพียงแค่ 79 บาท มาคนเดียวก็สมัครได้ สมัครง่ายไม่ยุ่งยาก ภาพคมชัดระดับ 4K ต่ออายุเมลเดิมได้ทุกเดือน ใช้งานได้ยาวๆ มีทีมงานดูแลดุจญาติมิตร เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง BT2 Movie ก็รับส่วนลดจุกๆ สนใจสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ที่ขึ้นได้เลยนะครับ
หนังเปิดมาที่เอเลียว ขอเรียกสั้นๆว่าเอนะครับ เอเดินทางมาจากต่างเมือง เพื่อมาหาลูกพี่ลูกน้อง หลังจากพยายามหาบ้านอยู่สักพัก ก็ได้มาถึงจุดหมายและได้พบกับแม่บ้าน เธอสอบถามอย่างละเอียด เอจึงบอกว่ามาหากีโตที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เธอจึงยอมให้เข้าบ้าน หลังจากได้พบกีโต เวลาส่วนใหญ่เขาก็ทำงานในช่วงกลางคืน ในตำแหน่งคอลเซ็นเตอร์ เอรู้สึกเกรงใจที่ต้องมาขออาศัยอยู่ด้วย กีโตบอกว่าเขานั้นไม่มีเวลาอยู่บ้าน และบอกให้แม่บ้านเตรียมห้องเอาไว้แล้ว ซึ่งตัวของเขานั้นก็ยังมีหญิงสาวแวะมาหาอยู่บ่อยครั้ง เธอมีชื่อว่าเบส หลังจากคุยกันไปได้สักพักก็นำเสื้อผ้ามาเก็บไว้ในห้อง แต่ทว่าจู่ๆเสียงแห่งความสุขก็ได้ดังขึ้น จุดนี้ดี เอจึงได้ถามแม่บ้าน ซึ่งแม่บ้านก็ไม่ตอบและรีบชิ่งหนีนะครับเอได้ยิ้มออกมาพร้อมกับจินตนาการ ซึ่งแม่บ้านนั้นก็ดันเดินมาเห็นพอดี จากนั้นเอก็ได้มาคุยงานกับเพื่อนคนหนึ่ง เอมีโอกาสจะได้ไปทำงานที่สิงคโปร์ และพอกลับมาถึงที่พักก็ดันบังเอิญมองไปเห็นเพื่อนบ้านสาวสวย จึงทำให้รู้สึกตื่นเต้น แต่เธอก็ไม่ได้มองมาที่เอ จากนั้นก็มาสอบถามแม่บ้านว่ารู้จักหญิงสาวที่อยู่บ้านตรงข้ามหรือเปล่า แม่บ้านบอกว่ารู้ เธอมีชื่อว่าคริสตี้ เธออาศัยอยู่บ้านหลังใหญ่กับแม่บ้าน และมักจะออกไปซื้อของชำขณะนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งโทรเข้ามา พร้อมกับบอกว่า3 ทุ่มคืนนี้จะมาหา คริสตี้จึงถามว่าต้องการอาหารเย็นหรือเปล่า ชายคนดังกล่าวตอบว่าไม่ จากนั้นแม่บ้านก็ได้นำยามาให้กับคริสตี้ เธอจ้องมองอยู่สักพักและนำมันไปเก็บไว้บนห้อง พร้อมกับโทรบอกชายคนหนึ่ง ว่าคืนนี้จะมีคนมาหาช่วง3 ทุ่ม ทางด้านของเอก็ยังสงสัย จึงได้ถามกีโต กีโตตอบว่าเคยเห็นแต่ก็ไม่รู้จัก เขาพูดติดตลกประมาณว่าคริสตี้นั้นคิดว่าตัวเองสวยที่สุดในย่านนี้ และในความเป็นจริงคริสตี้นั้นมีคนคอยเลี้ยงดู กีโตเตือนว่าอย่าแม้แต่จะคิดเรื่องของคริสตี้เพราะจะทำให้เอพบกับความวุ่นวายตกดึกแม่บ้านก็ได้มาขออนุญาต เพื่อกลับไปเยี่ยมน้องสาว เอก็กะว่าจะมาล็อกประตู แต่บังเอิญไปเห็นชายคนหนึ่งที่เข้าบ้านของคริสตี้ เขามีชื่อว่าเอ็ดมัน เป็นคนเลี้ยงดูคริสตี้ ซึ่งเขาก็มีภรรยาอยู่แล้ว คริสตี้เป็นเพียงแค่ชู้เท่านั้น เธอจึงถามว่าจะค้างคืนหรือเปล่า เอ็ดมันตอบว่าไม่ คนที่บ้านจะโวยวายเอาคริสตี้จึงถามว่าจะทานมื้อค่ำหรือเปล่า เขาก็ปฏิเสธเพราะอยากจะทานอย่างอื่นมากกว่า จากนั้นทั้งสองก็ขึ้นไปห้องแห่งความสุข แต่ทว่าคิตตี้ก็ไม่เต็มใจ จุดนี้แวะไปดู ไม่ควรพลาด จากนั้นเอ็ดมันก็มีท่าทีรีบเพื่อจะกลับบ้านคริสตี้จึงพูดประมาณว่าเธออยากจะได้เงินเพื่อใช้จ่าย เธออ้างว่าจะนำเงินไปดูแลครอบครัว เอ็ดมันรู้สึกไม่พอใจเล็กน้อย แต่เขาก็ให้พร้อมกับขู่ไปว่าถ้าคิดจะหักหลังคริสตี้คงรู้ดีว่าจะเจอกับอะไร วันรุ่งขึ้นเอก็ดันมาเห็นคริสตี้คุยกับชายอีกคน และยังให้เงินเขาอีกต่างหากคริสตี้หันกลับมาสบตาเอ แต่เธอนั้นก็ยังไม่ได้สนใจแต่อย่างใด หลังจากที่คุยงานเสร็จกีโตกับเบสก็ได้เซอร์ไพรส์โดยพาเพื่อนสาวที่มีชื่อว่ามาล่ามาปาร์ตี้ด้วย กีโตตั้งใจให้เอมีความสุขพวกเขาจึงฉลองกันได้สักพักมาล่าก็เริ่มเข้าใกล้เอก่อนจะพาเขาไปมีความสุขจุดนี้ดี และเธอเนี่ยก็พยายามจะให้เข้าใจว่าปกติแล้ว เธอไม่ได้ง่าย แต่เป็นเพราะดื่มเอจึงปลอบใจและก็บอกว่าเขาเข้าใจดี ตัดมาที่เอ็ดมันที่ถามว่าใครมาที่บ้านคริสตอบว่าไม่มีเอ็ดมันที่รู้อยู่แล้วว่ามีชายหนุ่มมาหาที่บ้าน จึงเค้นเพื่อให้พูดความจริง แล้วมันก็ทำให้คริสตี้รู้ว่าแม่บ้านนั้นเป็นคนบอก ในส่วนที่น้องชายมาหา เธออ้างว่าน้องชายมารับเงินเพื่อนำไปรักษาครอบครัว ซึ่งเอ็ดมันก็ไม่พอใจ เขาจึงบอกว่าการที่น้องชายมาหาจะต้องขออนุญาตเขาก่อน คือเอ็ดมันได้สั่งห้ามไม่ให้คริสตี้ออกไปพบปะกับผู้อื่น จากนั้นเอ็ดมันก็ไปมีความสุข โดยที่คริสตี้นั้นจำใจ จุดนี้ไม่ควรพลาด แต่ถึงจะเป็นคนอย่างนั้นเอ็ดมันก็ยังไว้ใจคริสตี้ให้ทำอะไรบางอย่าง เขาบอกว่าคริสตี้เป็นคนเดียวที่สามารถไว้ใจได้คริสตี้ก็กลัวว่าจะเดือดร้อน เอ็ดมันบอกว่าไม่ต้องกังวล และอย่าถามเยอะ ยิ่งรู้น้อยยิ่งดี คนทำตามที่เขาบอก หลังจากที่เอ็ดมันกลับไปคริสตี้ก็คิดจะทำอะไรบางอย่าง วันรุ่งขึ้นแม่บ้านก็มาขออนุญาตลางาน โดยอ้างว่าจะไปดูแลสามีที่ป่วย ถ้าสามีดีขึ้นจะรีบกลับมาคริสตี้จึงบอกให้โทรไปขอเอ็ดมัน แต่แม่บ้านนั้นก็ไม่กล้า ซึ่งมันก็เข้าทางที่คริสตี้ได้อยู่คนเดียว จากนั้นก็ได้โทรไปบอกเอ็ดมัน เขาหวังจะส่งคนมาอยู่ด้วย แต่คริสตี้ปฏิเสธ โดยอ้างว่าไม่กี่วันเดี๋ยวแม่บ้านก็กลับมา เอ็ดมันยอมตกลง โดยมีเงื่อนไข ห้ามพาใครเข้ามาบ้านเด็ดขาด แล้วถ้ากล้าขัดคำสั่ง เธอรู้ดีว่าจะเจอกับอะไร หลังจากที่วางสาย ก็บังเอิญหันไปพบกับเอที่คุยโทรศัพท์อยู่พอดี ครั้งนี้เธอได้ส่งยิ้มให้กับเอก่อนจะเดินเข้าบ้าน ตกเดึกแม่บ้านก็ได้เข้ามาหา พร้อมกับบอกว่าเพื่อนบ้านต้องการความช่วยเหลือ ซึ่งก็เป็นบ้านของคริสตี้ เธออ้างว่าไฟฟ้าดับ ซึ่งเอก็ต้องเป็นช่างไฟในตำนาน เขามีท่าทีลังเลก่อนจะเข้าไปช่วย ไม่นานนักก็ยอมเข้าไปช่วย จนไฟฟ้ากลับมาใช้งานได้อีกครั้ง คริสตี้ไม่อยากให้กลับ จึงชวนไปดื่มกาแฟ เอปฏิเสธ เพราะเขาเกรงใจ คริสตี้ก็ตื้อจนเอยอมใจอ่อน พอคุยกันได้สักพักคริสตี้ก็ได้รู้ว่าเอมีโอกาสจะไปทำงานที่สิงคโปร์ คริสตี้จึงบอกว่าเอนั้นโชคดีมากๆ ต่างจากชีวิตของเธอที่ไม่น่าสนใจและน่าเบื่อ จากนั้นคริสตี้ก็ได้ถามว่ามีแฟนแล้วหรือยัง เอตอบว่าเคยมี แต่เธอก็ได้ทิ้งเขาไปนานแล้ว ขณะที่คุยกันอยู่เอ็ดมันก็ได้โทรเข้ามา พร้อมกับย้ำว่า อย่าทำลายความไว้วางใจที่เขามีให้ แต่เอ็ดมันก็ไม่สามารถคุยได้นาน เพราะภรรยาเขาได้เรียกซะก่อน หลังจากกลับมาคุยกันอีกครั้งคริสตี้ก็ได้ขอแลกเบอร์ และแน่นอนว่าเอนั้นลังเลคริสตี้จึงคิดว่าเอเป็นคนขี้อาย แต่สุดท้ายเขาก็ยอมแลกเบอร์พอกลับมาถึงบ้านกีโตก็ได้ถามว่าโบ๊ะบ้าแล้วหรือยังเอรีบปฏิเสธกีโตจึงต่อว่าเรื่องที่เขาเคยบอกว่าห้ามไปยุ่งกับคริสตี้เขาแนะนำให้ไปหาผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ใช่คนนี้ และถ้าอยากโบ๊ะบ้าเขาจะไปเรียกมาล่ามาให้ หลายวันผ่านไปเอก็ได้เห็นเอ็ดมันที่มาค้างคืนกับคริสตี้แต่ทว่าในวันเดียวกันเอก็ได้เห็นคริสตี้ไปกับชายคนหนึ่งที่ไม่ชื่อว่าเอมานเขาคือคนเดียวกันที่คริสตี้ให้เงินไปเมื่อครั้งก่อนเอมานอยากจะมั่นใจว่าคริสตี้จะไม่โดนทำร้ายซึ่งคริสตี้ก็ไม่ได้บอกว่าเธอเคยโดนอะไรมาบ้างตกดึกคริสตี้ได้ส่งข้อความไปหาเอ เอลังเลอยู่สักพักก่อนจะบุกไปหาถึงที่บ้านคริสตี้ทำอาหารให้เอทาน เอจึงถามว่าเอ็ดมันคือใครคริสตี้ตอบว่าเป็นคนที่คอยเลี้ยงดูเธอ เธอต้องยอมทำอย่างนั้นทั้งที่ไม่อยากจะทำชีวิตของเธอดูแลคนในครอบครัวมาโดยตลอดจึงอยากจะมีคนมาดูแลเธอบ้างขณะที่พูดก็ร้องไห้ออกมาเอจึงถามต่อไปว่าแล้วชายอีกคนที่ไปพบกันที่ร้านอาหารคนนั้นคือใครคริสตี้ตอบว่าน้องชายซึ่งคริสตี้ก็ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องตัวเองคริสตี้ได้บอกว่าชีวิตของเอนั้นแสนจะโชคดีที่จะได้ไปทำงานที่สิงคโปร์แตกต่างจากเธอ เธอได้พูดประมาณว่าอยู่กับเอ็ดมันแล้วไม่มีความสุขหลังจากที่วนมาพูดเรื่องตัวเองอีกครั้งก็ได้บอกให้เอเข้ามาใกล้ๆซึ่งคิตตี้ก็ได้เปิดก่อนจุดนี้ดีไม่ควรพลาดจากนั้นคริสตี้ก็ได้พูดว่าเธออยากจะหลุดพ้นจากเอ็ดมันเอจึงถามว่าทำไมไม่ทิ้งเอ็ดมันไปซะคริสตี้ตอบว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นและเธอก็ยังกลัวมากๆหลังจากที่เอกลับมาที่บ้านก็มีคนแอบมองเออยู่ตลอดวันรุ่งขึ้นเอ็ดมันได้สั่งให้คริสตี้ไปเปิดใช้บริการตู้เซฟซึ่งตัวของคริสตี้ก็มีคำถามมากมายเอ็ดมันจึงต่อว่าและบอกให้ทำตามที่สั่งไปซะเพราะถึงจะรู้ไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์กับคริสตี้พอมาถึงธนาคารคริสตี้ได้นำกระเป๋าใบหนึ่งไปใส่ไว้ในตู้เซฟหลังจากกลับมาถึงที่บ้านเธอได้นำกุญแจตู้เซฟให้แต่เอ็ดมันก็ไม่ยอมรับภาพตัดกลับมาที่แม่บ้านที่มีความสนิทสนมกับคนขับรถของเอ็ดมันและเธอก็ยังคอยจับตามองคริสตี้ในช่วงที่เอ็ดมันไม่อยู่ตกดึกคริสตี้ได้นัดเอมาหาหลังจากที่มีความสุขกันคริสตี้ได้ขอให้ช่วยเรื่องหนึ่งเอ็ดมันก็ยอมตกลงช่วยโดยที่ไม่ได้ฟังรายละเอียดเธอบอกว่าถ้าจะหนีไปจากเอ็ดมันเอ็ดมันจะตามหาเธอจนเจอเขาใช้อำนาจของเงินและถ้าอยากจะทำให้มันสำเร็จจะต้องทำให้เขาหายไปซะก่อนโดยใช้ยาบางอย่างกับเอ็ดมันเอรีบปฏิเสธในทันทีเขารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ทำตามคริสตี้บอกและในคืนนี้ก็มีคนแอบถ่ายเอเอาไว้ส่งผลให้วันรุ่งขึ้นเขาถูกจับตัวซึ่งก็เป็นคำสั่งของเอ็ดมันเอโดนสั่งสอนและกลัวมากพอกลับมาถึงบ้านก็โดนกีโตต่อว่าอีกเพราะเขาเคยเตือนไปแล้วว่าอย่าไปยุ่งและขณะนั้นเองเสียงของคริสตี้ที่โดนสั่งสอนก็ได้ดังขึ้นมาถึงบ้านของพวกเขากีโตจึงเน้นย้ำว่าอย่าไปยุ่งคืนถัดมาเอพยายามจะไม่ติดต่อกับคริสตี้จนเธอนั้นต้องมาหาถึงที่บ้านคริสตี้ได้ขอโทษที่ทำให้ซวยไปด้วยเธอยังไม่ลดละที่จะจัดการกับเอ็ดมันจึงขอให้ช่วยเพื่อหวังจะจบเรื่องนี้เธออ้างว่าเอเป็นคนเดียวที่จะช่วยได้ เออ้างว่าเขาจะต้องไปต่างประเทศทำแบบนี้มันอันตรายเกินไปคริสตี้จึงสัญญาว่าจะไม่ทำให้เอเดือดร้อนเมื่อเอยอมช่วยเหลือเขาจึงถามว่าจะต้องทำอะไรบ้างคริสตี้ตอบไม่ต้องทำอะไรมากเพียงแค่รอรับสายโทรศัพท์จากเธอเท่านั้นหลังจากนั้นก็ได้ทำตามแผนโดยการเตรียมเครื่องดื่มแล้วเอ็ดมันก็ได้มาพอดีและคราวนี้เขาก็หวังจะค้างคืนระหว่างทานอาหารเขาก็ได้ถามหาเอคริสตี้จึงตอบว่าใครจะมากล้ายุ่งกับเธออีกจากนั้นก็ได้นำเครื่องดื่มที่เตรียมไว้เอามาให้กับเอ็ดมันพร้อมกับบอกให้รีบดื่มเธอจะไปรอบนห้องพอได้ขึ้นมาสักพักเขาก็หมดสติคริสตี้จึงรีบโทรไปเรียกเอแต่ระหว่างที่ช่วยกันนั้นเอ็ดมันก็ได้สติเอใช้จังหวะสุดท้ายเล่นงานเอ็ดมันจนสงบไปหลังจากที่ทั้งสองรอดมาได้คริสตี้ได้บอกให้เอนั้นกลับบ้านไปก่อนเดี๋ยวมีคนจะมาเห็นส่วนตัวเธอนั้นจะอยู่ที่นี่เองวันรุ่งขึ้นกีโตได้มาปลุกเอพร้อมกับบอกว่ามีคนเสียชีวิตอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามพอเอได้เดินออกมาคนขับรถก็ได้บอกตำรวจว่าเอคือผู้ต้องสงสัยเอได้ถูกซักถามเขามีท่าทีมีพิรุธและมีความกังวลเป็นอย่างมากและยังรู้อีกว่าคริสตี้ไม่อยู่แล้วคริสตี้ได้หลอกให้เอเป็นแพะรับบาปส่วนตัวเธอนั้นได้หลบหนีไปพร้อมกับเงินที่อยู่ในตู้เซฟและความจริงอีกอย่างเธอและเอมาเป็นคู่รักกันทุกคนได้ถูกหลอกมาโดยตลอดจากนั้นทั้งสองก็หนีไปพร้อมกับเงินแล้วทุกคนมีความคิดเห็นกันบ้างกับหนังเรื่องนี้สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณที่คอยรับชมรับฟังผมสปอยมาโดยตลอดและพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ